ปรินเตอร์ซื้อให้คอมพิวเตอร์ซื้อให้ปลาสลิดซื้อให้
ครับ โอ้
ทุกอย่างอ่ะจะเอาอะไรคุณแม่ออกเงินให้หมดรวมทั้งสิ้น ค่าไอ้นี่ด้วยค่าถ่ายเอกสารค่าเดินทางของทนายแต่ละคนเขามีค่าเดินทางทั้งหมดแล้วสละตะแล้วเนี่ย1 ล้านบาท
1 ล้านบาทที่ทนายคนดังกล่าวเนี่ยยักยอกไป
ใช่
คุณผู้ชมครับหลังจากที่เมื่อคืนนี้ฮะเรียกได้ว่าเพียงหนึ่งคืนเท่านั้นแต่พันเรื่องราวดราม่าที่ถาโถมเข้ามาจริงๆคุณผู้ชมฮะโอ้โหทำเอาชาวโซเชียลเนี่ยบ่นกันอุบเลยทีเดียวนะว่าพักนี้เนี่ยโอ้ยตายขอบตาคล้ำไม่ไหวแล้วนะมีเรื่องราวดราม่าสาดเข้ามาไม่เว้นเลยแต่ละวันคุณผู้ชมนะแล้วแต่ละเรื่องเนี่ยก็โอ้โห นู่นนี่นั่นนะฮะมากมายหลายเรื่องราวนะฮะซึ่งเมื่อคืนนี้ฮะคุณผู้ชมฮะทางด้านของคุณแม่แตงโมนะฮะหรือว่าคุณพนิดาสิริยุทธโยธินฮะก็เตรียมที่จะแถลงข่าวนะฮะโดยก็ระบุว่าถูกทีมทนายเนี่ยมีการยักยอกเงิน1ล้านฮะและก็มีการยื่นฟ้องผู้ต้องหาในคดีเพิ่มเติมข้อหาขืนใจโดยมีหลักฐานเป็นสลิปโอนเงินนะฮะและก็จดหมายบันทึกส่งมอบเงินสดตั้งแต่วันที่9ตุลาคมปี2566พร้อมกับทางด้านทนายเดชาด้วยเช่นกันคุณผู้ชมฮะที่โพสต์ Facebook เตรียมออกมาแถลงข่าวในประเด็นนี้ด้วยเช่นกันทั้งนี้ฮะล่าสุดเองแม่แตงโมฮะได้ออกมาแถลงนะฮะเป็นที่เรียบร้อยแล้วหลังจากที่ถูกที่ปรึกษากฎหมายยักยอกเงินล้านนะพร้อมกับเผยว่าเขียนสำนวนว่าแตงโมเนี่ยถูกขืนใจทั้งที่ไม่เป็นความจริงคุณผู้ชมฮะแล้วก็มีการหวังที่จะเรียกเงิน200ล้านบาทซึ่งยอมรับว่าตัวเองเนี่ยสะเพร่าอ่านไม่ละเอียดเองแล้วก็ตั้งใจที่จะให้ทนายเดชาเนี่ยกลับมาทำหน้าที่ดูแลคดีให้ด้วยงานนี้ฮะแม่แตงโมยังบอกอีกว่าจ่ายยันค่าปลาสลิดเลยนะฮะจ่ายหมดเลยทุกอย่างแถมได้โบนัสปีใหม่จากลูกปอกับลูกโรเบิร์ตเนี่ยนะฮะแต่เงินไม่ถึงมือสักบาทพร้อมคืนความยุติธรรมให้แซนกระติกจ๊อบไม่ได้ค่าแตงโมแน่นอนนะฮะก่อนจะบอกว่าตนนั้นเป็นลูกทหารไม่โกหกที่ปรึกษาทนายเขียนเอกสารเองทั้งหมดก่อนนำไปแจกนักข่าวหน้าศาลด้านแซนฮะวอนแม่เปิดใจรับฟังข้อมูลฝั่งตนบ้างโดนประณามมาเยอะแล้วนี่แหละฮะซึ่งเมื่อเวลาประมาณ 10 นาฬิกานะครับทางด้านของนางพนิดาสิริยุทธโยธินนะฮะแม่ของนางเอกสาวผู้ล่วงลับนะฮะสาวแตงโมนิดาพัชรวีรพงศ์นะครับก็ได้ออกมาแถลงข่าวนะครับที่สำนักงานกฎหมายคุณผู้ชมฮะทนายเดชากิติวิทยานันท์ครับที่เรียกได้ว่ากลับมาคืนดีกันนะฮะชื่นมื่นดูดดื่มกันเลยทีเดียว โดยทั้งคู่ฮะยืนยันว่าไม่เคยโกรธเคืองกันนะฮะแค่ความคิดเห็นเนี่ยต่างกันเท่านั้นคุณผู้ชม ส่วนวันนี้ที่มาแถลงข่าวเนี่ยเตรียมแจ้งความดำเนินคดีกับที่ปรึกษากฎหมายชุดเก่าข้อหายักยอกเงิน 1 ล้านฮะโดยเป็นเช็คก้อนแรกเนี่ย400,000 เดิมเนี่ยต้องแบ่งที่ปรึกษาทนาย 200,000 แม่ 200,000 แต่แม่เนี่ยได้แค่ 50,000 เหลืออีก 1.5 แสนนี่แหละฮะเงินก้อนที่ 2 เป็นเช็คอีกใบ 400,000 ทางด้านปอตนุพัฒน์เลิศทวีวิทย์และโรเบิร์ตไพบูลย์ตรีกาญจนานันท์ให้เป็นโบนัสปีใหม่ รวมเป็นเงินทั้งสิ้นเนี่ย 5.5 แสนฮะนอกจากนี้ยังมีค่าปลาสลิด 30,000 คอมพิวเตอร์ปรินเตอร์อีกต่างหากนี่นะฮะพร้อมกับยืนยันว่าไม่มีเรื่องที่ปอกับโรเบิร์ตเนี่ยขืนใจแตงโมบนเรือสปีดโบ๊ทเนี่ยเพราะว่าชันสูตรชัดอวัยวะเพศทวารหนักปกติแต่ที่ปรึกษาทนายเขียนสำนวนเองเพราะต้องการเรียกเงินเนี่ย200 ล้านทั้งที่ไม่เป็นความจริงยอมรับว่าตัวเองเนี่ยสะเพร่าเองฮะอ่านไม่ละเอียดพร้อมขอคืนความเป็นธรรมให้กับแซนวิศาพัชมโนมัยรัตน์นะฮะแล้วก็กระติกอิสรินจุฑาสุขสวัสดิ์นะฮะแล้วก็จ๊อบนิทัศน์กีรติสุทธิสาธรนะฮะไม่ได้ฆ่าแตงโมนะฮะโบยเป็นฝีมือที่ปรึกษาทนายนี่แหละคุณผู้ชมที่เขียนเอกสารแจกหน้าศาลขณะที่ทางด้านของแซนนะฮะก็ขอให้คุณแม่เนี่ยเปิดใจบอกว่าตนเนี่ยไม่ได้โกหกนะฮะอยากให้ฟังความจริงจากฝั่งตนบ้างโดนสังคมเนี่ยประนามไปหมดแล้วเนี่ยนะฮะแต่ว่าก็หลายคนฟังก็แอบจะงงๆนิดนึงเพราะว่าทางด้านของคุณแม่แตงโมเองนะฮะก็เหมือนกล่าวทิ้งท้ายไว้ประมาณว่าคุณแม่เนี่ยก็เตรียมตัวที่จะสู้กันต่อไปนะเพื่อหาความจริงกันต่อไปนะฮะทางด้านคุณแซนก็บอกว่าอ่ะแล้วคุณแม่จะสู้กับใครนะฮะคุณแม่ก็บอกว่าสู้กับพยานหลักฐานอ่ะก็เลยงงๆว่าสรุปแล้วคุณแม่ยอมนะฮะหรือว่าคุณแม่ไม่ยอมกันแน่หลายคนฟังแล้วก็ยังอึกๆอักๆงงๆกันอยู่นะอ้าวเดี๋ยวไปฟังบางช่วงบางตอนของการแถลงข่าวสักนิดหนึ่งครับ
ประเด็นแรกก็คือคุณแม่โดนยักยอกทรัพย์ ประเด็นที่สองก็คือคุณแม่อยากให้พี่เดย์เนี่ยมาช่วยทำคดีให้คุณแม่เหมือนเดิม ก็ยังไม่จบนะฮะคดีน้องโมยังอยู่ในศาล
อืม
ก็ทำต่อไปเลยไงให้พี่เดย์ทำ
ครับ
ค่ะ ให้ <coughs> นี่ให้พี่เดย์ทำคนเดียวแล้วไม่เอาใครอีกแล้ว
แล้วไอ้ทนายเก่าๆที่ผ่านมานั่นยังไง
ก็เหมือนเดิมอ่ะ
เหมือนเดิมคืออะไร
ก็ประวัติศาสตร์คุณแม่ชอบเอาทนายความออก
คุณแม่ชอบเอาทนายความออกเป็นเพราะอะไรกันฮะขัดแย้งกันหรือไง
มัน ก็ไม่เก่งไงคะนะพูดตรงๆนะ คือถ้าไม่เก่งคุณแม่ไม่อยากร่วมงานด้วยคุณแม่เสียเวลา
แล้ว
ที่เราแยกจากกันไปเนี่ยตอนนั้นความคิดเห็นเราไม่ตรงกัน แต่ตอนนี้มันตรงแล้วคุณแม่ก็กลับมาคิดถึงท่านอีกอะ
แล้วสาเหตุที่บอกว่าเปลี่ยนทนายสาเหตุแรกนอกจากไม่เก่งแล้วก็คือมันมีเรื่องอื่นด้วยไหม
ไม่มีคนอื่นๆเนี่ยไม่มีเลยยกเว้นคนสุดท้ายที่ชื่อชัยวัฒน์เนี่ยเขาไม่ได้เป็นทนายเขาเป็นที่ปรึกษากฎหมาย
ว่า
ที่ชื่อชัยวัฒน์เนี่ยค่ะคนสุดท้ายเนี่ยที่เขาหายตัวไปแล้วนะ
อืม
หายตัวไปแล้ว
ทำไมถึงหายตัวไปอ่ะ
หนีคุณแม่ไง
เรื่องอะไรฮะ
เนื่องจาก
ขโมยยักยอกอะยักยอกเงินคุณแม่ค่ะ
กี่บาท
200,000
200,000
ตอนแรก400,000ก่อน แล้วก็สุดท้ายเนี่ย200,000
ไม่ขยายความเรื่องยักยอกหน่อยครับว่ามันมีเหตุอะไรยังไง นิดนึงครับ
มันเป็นเงินส่วนไหนของคุณแม่อะคะ
400,000แรกเนี่ยเป็นเงินค่าเยียวยา นะคะ ที่ น้องปอกับน้องเบิร์ด ลูกชายคุณแม่ล่ะ ที่เป็นจำเลยอ่ะ เขาเยียวยาคุณแม่มา400,000เป็นเงินสด นะ แคชเชียร์เช็ค1ใบ2 ล้าน นะคะ แล้วคนที่เป็นคุณชัยวัฒน์เนี่ย เป็นที่ปรึกษาเนี่ยเขาก็
เอาไปเลย
ไปกับคุณแม่ด้วยเขาเอาเงินก้อนนี้400,000เนี่ยไปเข้าบัญชีเขาเองต่อหน้าคุณแม่โดยไม่ขออนุญาต
เข้าบัญชีเขาเลยนะ
เข้าเลยต่อหน้าคุณแม่เนี่ย
แล้วทำไมคุณแม่ไม่ทักท้วงอะฮะ
เขาให้เหตุผลว่าไง
คุณแม่มันไม่ฉลาดไง
เพิ่งมาฉลาดตอนนี้นี่นะ
คุณแม่โง่หรือไงฮะ
ใช่
และอีกก้อนหนึ่งนะครับ
เพิ่งมาฉลาดตอนนี้อีกก้อนหนึ่งคือ200,000เนี่ยเดี๋ยวเรามีสลิปให้ดูนะคะ
อีก200,000ไปอยู่ไหนครับ
มี อีก200,000เขาก็เอาไป
สรุปว่า
คือลูกปอกับลูกเบิร์ดอีกเหมือนกัน ให้เป็นโบนัสคุณแม่ ปีใหม่
อ๋อโบนัสปีใหม่
นะคะ ทั้งหมดเนี่ย400,000ตัวเลขเขาก็บอกว่าให้คุณเอ็ม200,000ให้คุณแม่200,000เป็นโบนัส
ครับ
ค่ะคุณแม่ไม่ทราบเลยจน4 เดือนผ่านไป คุณแม่โทรไปหาปอ ปอบอกคุณแม่ได้รับเงินโบนัสหรือยังคุณแม่บอกโบนัสอะไรยังไม่ได้เลย
แม่ตอบว่า
ก็ตกใจเนาะเอ้ยแล้วมันหายไปไหนอะ
ครับ
ที่ลูกปอกับลูกเบิร์ดโอนมาเป็นโบนัสให้คุณแม่เขาจะให้ทุกปี
โอ้
400,000 บาท
ตอนนี้บ้างครับ
แล้วก็ทีนี้ เขาก็เขียนว่าตรงนี้เขาเขียนว่า ของทนายเอ็มและโบนัสแม่แตงโม นะคะ นี่ ปรากฏว่า มันไม่ถึงมือคุณแม่สักบาทหนึ่งอะ ไม่รู้หายไปไหนแล้วอะ เนี่ย
แล้วแคชเชียร์เช็ค2 ล้านนะคะ
เข้าแบงค์คุณแม่เอาเข้าแบงค์คุณแม่เอง
แล้วเขายักยอกไปไหม
ไม่แคชเชียร์เช็คคุณแม่ถือแต่400,000เนี่ยเขาถือ เช็คเยียวยาเนี่ยก็คือแคชเชียร์เช็ค2 ล้าน
2 ล้านจ่ายในนามใครฮะ
ใบละ800,000 สองฉบับครับ
คุณแม่
คุณแม่แล้วเขาเอาเข้าบัญชีของผู้ชายคนนั้นได้ยังไง
อ๋อแคชเชียร์เช็คเขาไม่ได้เอาเขาเอาแต่เงินสด
ไม่ได้ เอาเงินสด แล้วคุณแม่ไม่ทักท้วงเขาหรอ
คุณแม่ก็ไม่ทราบว่าเงินอะไรไงเพราะว่าเวลาที่เขาคุยกันเรื่องเงินเนี่ย กับทนายพวกทนายเนี่ย
เดี๋ยวนะ เงินเยียวยาคุณแม่รับจากเขาเงินสดแล้วคุณแม่ไม่ทราบได้ไหมเป็นเงินเยียวยา
เขาไม่ได้บอกเราเขาไปประชุมอะไรกันเขาไม่ได้บอกคุณแม่เลย
พูดถึงตัวผู้ชายคนนั้นนะ
จริงๆ ใช่
แล้วแม่รับเช็คมา2 ล้านแต่อีก400,000แม่ไม่รู้ว่าเงินมาจากไหน ไม่รู้
รู้มาจากโรเบิร์ต
มาจากโรเบิร์ตแล้ว400,000แม่รู้ไหม
รู้
รู้แล้วแม่ปล่อยให้เขาเข้าบัญชีเขาได้ไงอ่ะ
ว่ามาจากโรเบิร์ตโรเบิร์ตเขาก็ถือ คือมันก็เหมือนแบบเซอะซ่าอะนะคุณแม่นะ
ตกลงเสื้อซาหรือเป็นเปอร์เซ็นต์
มันโนไม่เป็นเปอร์เซ็นต์เรายังไม่ได้คุยกันเรื่องเปอร์เซ็นต์ ยังไม่คุยเลย คือเขาก็เอาเข้าบัญชีเขาเองเลยอะโดยพลการ
แล้วเงินครั้งต่อไปนี่เงิน400,000อีกเรื่องหนึ่ง ก็อีก400,000
ก็อันนี้ก็หายไปเลย 400,000
อันนี้อีก 400,000 ทั้งหมดเข้าไป800,000แล้วนะ
ใช่ ใช่ใช่ มันก็มีค่าทนายที่คุณแม่จะต้องชำระเขาอะนะคะเขามีทนาย3คน คนละ130,000 บาททุกคน3ครั้งเป็นเงินเท่าไหร่3คนคนละ130,000 บาท3ครั้งอะ
390,000
ฮะ
390,000
390,000นั่นแหละ
405,000
อ๋อ นั่นแหละประมาณนั้นค่ะแล้วก็ ค่าปรินเตอร์ที่คุณแม่ซื้อให้นะคะเพราะเขาชอบไปจอดรถแล้วถ่ายเอกสารมันนานอะ
ครับ
เรารอนานเราก็อ่ะปรินเตอร์ซื้อให้คอมพิวเตอร์ซื้อให้
ครับ
ปลาสลิดซื้อให้
โอ้กิโลกิโล
เอาไปฝากฝรั่ง
กิโล
เยอะ เยอะมากเลย
อ่า
ทุกอย่างอะจะเอาอะไรคุณแม่
เปอร์เซ็นต์
ออกเงินให้หมดรวมทั้งสิ้น ค่าไอ้นี่ด้วยค่าถ่ายเอกสาร ค่าเดินทางของทนายแต่ละคนเขามีค่าเดินทาง ทั้งหมดแล้วสละตะแล้วเนี่ย1 ล้านบาท
ตกลงเงินที่เขากระทำผิดต่อคุณแม่ เกี่ยวกับกฎหมายอาญากับเปอร์เซ็นต์แม่แยกแยะหรือยังว่าอันไหนเงินที่เป็นเปอร์เซ็นต์อันไหนเงินที่เขาเอาไปโดยที่แม่คิดว่าเขาเอาไปไม่ถูกต้อง
ใช่ใช่ค่ะคือ
ช่วยแจกแจงประเด็นนี้หน่อยครับคุณแม่เล่านี่มันเหมือนกับไปกล่าวหาเขาว่าเขายักยอกหมดเลย
คืออย่างนี้ไอ้เรื่องเงินเปอร์เซ็นต์ของทนายความเนี่ย ยังไม่มียังไม่ได้ทำกัน นึกออกไหมคะ
คือยังไม่ได้จ่ายถูกไหมคะ
ก็ยังไม่ได้ทำคือจ่ายไม่ได้ตกลงไม่ได้เป็นเอกสารใดๆทั้งสิ้นคือคุณแม่จ่ายแต่ไม่ได้มีเอกสารเซ็นรับเซ็นจ่ายใดๆรับไปแต่เงินสด
ยังไม่ได้ตกลงกัน
แต่การแต่งตั้งทนายมันต้องมีก่อนแล้วนะ
ไม่มีเขาไม่ทำ
แสดงว่าคดีที่ขึ้นว่าความจนเป็นคดีที่อยู่ระหว่างการพิจารณาของศาลนี่คือยังไม่มีการแต่งตั้งทนายความ
ผิด ถูกต้อง
ไม่มีใบแต่งตั้งทนายความ
มันผิด ไม่มี
เอาแล้วไปซักค้านซักถามได้ยังไง
เขาเป็นที่ปรึกษากฎหมายก็ไม่เข้าใจ
ไม่ ไม่
จริงๆ
ไม่ได้
ไม่ใช่
ทนายไม่รับการแต่งตั้งแล้วเขาก็ไปซักค้านซักถามนี่มันแปลกนิดนึงอ่ะเอาให้มันถูก
ใช่
คุณแม่ไม่เข้าใจหรือคุณแม่ไม่รู้หรือว่าเขามีใบทนายเอาแน่
ต้องหน่อยครับ
ไม่มีค่ะเขาไม่มีใบทนายแล้วก็
แล้วมันต้องแต่งตั้งถึงว่าความได้
เขาก็ได้พูดอะไรในศาลเขาก็ได้พูดนะไม่ใช่ว่าห้ามพูดเขาก็ได้ออกความเห็นในศาล
ว่าเราได้
ทั้งหมดคือความจริงอ่ะย้ำเหมือนเดิมพูดเหมือนเดิมทุกอย่าง
หมายถึง อืม
แล้วก็ไม่ได้เป็นคนบังคับให้โมมาปัสสาวะท้ายเรือด้วยค่ะ
อืม
นอนอยู่เฉยๆไม่ได้ไปแบบไปบังคับหรือไม่ได้เป็นหมาปลาส้มที่ไปตามเขามา
อืม เออ
ไม่อยู่เฉยๆเลยเขามาปัสสาวะเองนะคะอย่าโทษกันเลยค่ะ
อืม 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 อืม
ขอบคุณมากค่ะ
อืม
เวลาล่วงเลยไปหลายปีแล้วเนี่ย
เกือบ2 ปีแล้ว
เกือบ 2 ปี
เกือบ2 ปีแล้ว อยากจะฝากอะไรหรือถ้าหากน้องโมรับรู้ได้ปัจจุบันเนี่ยทั้งคุณแม่และคุณแซมเนี่ยอยากจะฝากอะไรหรืออยากจะ บอกแตงโมไหมว่าเรื่องราวมันสับสนมากที่ผ่านมาตอนนี้ให้สบายใจยังไงมั้ย
อืมใช่
ไม่ต้องห่วงแล้วไม่มีอะไรต้องห่วงแล้วล่ะทุกอย่างน่าจะจบแบบยุติธรรมที่สุดอ่ะ
แม่ก็จะสู้เพื่อลูกถึงที่สุดค่ะ จะสู้เพื่อน้องถึงที่สุด คุณแม่จะต้องสู้กับ
สู้กับใครคะ
พยาน <laughs> สู้กับพยานทั้งหลาย
สู้กับทนายตุ๋ย
คือ <laughs> ใช่สู้ทนายตุ๋ยด้วย
อ๋อคุณแม่เจอผมมาประมาณ8 นัด 10 นัดแล้วมั้งฮะ
เบื่อแล้ว
ก็เลยต้องให้พี่เดย์มาแทนเหรอฮะ
ใช่ <laughs> คือว่า น้องโมต้อง คุณแม่ต้องทราบข้อเท็จจริงทั้งหมดว่าน้องโมเสียชีวิตเพราะเหตุใดที่ไหนเวลาใดใครทำอันนี้คุณแม่ต้องทราบนี่แหละ สิ่งที่คุณแม่อยากรู้
ข้อหนึ่งข้อสอง ฉันบอกคุณแม่แล้วหมดแล้วส่วนข้อสามไม่มีใครทำค่ะ ฉันก็ชี้แจงคุณแม่แล้วเรียบร้อยรายละเอียดทุกอย่างบอกหมดแล้วค่ะแต่คุณแม่ไม่เชื่อ ค่ะ ฉันไม่โกหกไม่มีเหตุผลต้องโกหกไม่มีความจำเป็นต้องโกหก แล้วก็ไม่มีใครอยากให้เกิดอุบัติเหตุจริงๆค่ะ อยากให้คุณแม่ลองเปิดใจเชื่อตรงนี้อ่ะ แล้วเอ็นดูพวกเราบนเรือที่เหลือด้วย เพราะน่าสงสารจริงๆ
ก็เรียกได้ว่าถือว่าเป็นคดีที่ใช้เวลาอย่างยาวนานนะครับ แล้วก็เป็นมหากาพย์ดราม่าที่ยาวนานจริงๆ คุณผู้ชมครับ ก็คงต้องรอต่อไปแล้วฮะว่าจะมีเรื่องราวอะไรเกิดขึ้นมาอีกใหม่หรือไม่ ต้องรอติดตามกันต่อไปแล้วฮะ TOP DARA ไม่พลาดนำมาอัปเดตอย่างแน่นอนครับ
สวัสดีครับแฟนๆ TOP DARA ผมเจตเจพิพัฒน์ครับวันนี้มาสวัสดีปีใหม่แฟนๆ TOP DARA ทุกคนนะครับผมก็ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆในปีใหม่นี้นะครับคิดอะไรต้องการอะไรก็ขอให้สมหวังทุกๆอย่าง ขอให้สุขภาพแข็งแรงนะครับผม Happy New Year ปีมังกรครับ
ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงก่อนใคร อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ที่ YouTube Channel TOP DARA และเพจ Facebook TOP DARA ได้เลยนะครับ